โอเคนะครับ ผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่านแล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับชาวสมาชิก Goopaid เก่าทุกท่าน แล้วก็มาเป็น Traffice-paid.com นะครับ ตอนนี้นะครับเขาได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับสำหรับสมาชิกเก่านะครับ ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันหลังจากที่ผมพาสมัครสมาชิกนะครับ โอเค หลังจากที่ท่านกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ โปรดสังเกตดีๆนะ ถ้าสมมุติว่าอยากอยู่ใต้สายงานของผมก็จะเป็น darakatoon นะครับตัวนี้ darakatoon นะครับ จะเป็น username นี้นะครับ ส่วนถ้าใครจะเป็นสายงานไหนผมก็ไม่ได้บังคับนะครับ ผมก็ ไม่ได้บังคับอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ชื่อ first name ตรงนี้นะครับ ก็ให้กรอกเป็นชื่อจริงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนามสกุลจริง จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ upline ชัยเขาบอกว่าตรงนี้นะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมก็กรอกเป็นภาษาไทยไปละ ก็สามารถกรอกได้นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็กรอกเป็นอีเมลจริงนะครับ ตรงนี้กรอกเป็นอีเมลจริง ตรงนี้ก็เป็นเบอร์โทรจริงของเรานะครับ เน้นย้ำนะครับ ผมว่าให้เรานะครับพิมพ์คำว่าบวก66แล้วก็ตามด้วยเบอร์ของเราไม่ต้องมีศูนย์นำหน้านะครับผม เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ การแจ้ง SMS นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศนะครับ ทีนี้ก็ มันน่าจะ direct กับเบอร์โทรแล้วก็รหัสประเทศด้วยเหรอครับ ผมว่านะ โอเค ทีนี้ ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะครับ เป็นชื่อที่เราเอาไว้เข้าสู่ระบบเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วทีนี้ตั้งรหัสผ่านรหัสผ่านของเราก็คือจะเป็นรหัสผ่าน 6 ตัวนะครับ เป็นตัวเลขผสมก็ได้นะครับ หรือไม่มีก็ได้นะครับ แล้วก็ในช่องของretry password ก็คือตั้งรหัสผ่านอีกรอบนะครับ เหมือนกับว่าเขายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ที่จะ เขาเรียกอะไรอะ ในการเปิดทีนี้ก็ให้เราอ่านข้อตกลงตรงนี้นะครับ ข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้งานก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ทีนี้ให้เราติ๊กตรงนี้ครับ I agree with นะครับ ตรงนี้นะครับผม I agree with นะครับ ก็คือ ติ๊กเข้าไปแล้วก็กรอกโค้ดยืนยันตัวตนความเป็นมนุษย์นะครับ ก็คือ 924850 อะไรประมาณนี้ ก็คลิก register now ได้เลย ไม่ต้องยืนยันอีเมล ไม่ต้องยืนยันเบอร์โทรนะครับ ทีนี้พอเรากด register เสร็จแล้วมันจะให้เราเด้งมาเข้าสู่ระบบครับ แบบนี้นะครับ มันให้เราเด้งเข้ามาเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้เรานะครับ ล็อกอินได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เราล็อกอินได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านของเราเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เรากรอกนะครับ593475นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ให้เราคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ้าว no captcha ไม่ถูกต้องนะครับผม อ้าวผมว่าผมกรอกถูกนะทุกคนนะ775174นะครับ ก็เข้าสู่ระบบครับ โอเค พอเราเข้าสู่ระบบมาแล้วเนี่ย แล้วก็ให้เราบันทึกรหัสผ่านได้เลยนะครับ ทีนี้ ผมได้ทำการถามไปแล้วนะครับ ติดต่อคณบดี <laughs> นะครับ ทีนี้ ผมถามไปนะครับ เมื่อ 16 นาทีที่แล้วนะครับ ผมถามไปว่านะครับ สวัสดีครับ ผมตัวเก่าผมใช้เงินตู้เซฟ ในการ เฮ้ย ผมเคยเห็นตรงไหนวะทุกคนวะ เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อนนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมให้ดู มันเหมือนกับว่ามันอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่นะครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ ผมก็คือสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือผู้ใช้งานเก่าที่มีความประสงค์ถอนเงินลงทุน ใช้ข้อมูลตามสลิปในการสมัครใหม่และทำการแนบสลิป เมนูคืนทุน จะได้รับการตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีและเลขที่บัญชี 2 วันทำการนะครับผม และเงินจะเข้าตู้เซฟภายใน 24 ชั่วโมง และทำการถอนเงินตามวันเวลาปกติไม่มีค่าธรรมเนียม อ๋อ ก็คือสมมติว่าถ้าคนจะถอนเงินเนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอนเหมือนกับว่าคุณแนบสลิปในการเติมเงินนั่นแหละ แต่ว่าเงินจะเข้าตู้เซฟปุ๊บ แล้วคุณก็ทำการถอนเงิน แต่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับคนที่จะถอนทุนนะครับ หลังจากนั้นชื่อของท่านจะไม่สามารถสมัคร ID ได้อีก ถึงสมัครได้แต่ไม่สามารถถอนเงินได้ผู้ใช้งานที่ยังชื่นชอบระบบก็สามารถเข้าร่วมได้ฟรีเช่นเดิม ส่วนผู้ที่ลงทุนแล้วสามารถส่วนผู้ที่ลงทุน ส่วนผู้ที่เคยลงทุนแล้วสามารถใช้สลิปเดิมแนบเพิ่มเติม แนบเพื่อน่าจะเป็นเพื่อแนบเพื่อเติมเงิน สิทธิพิเศษสำหรับผู้ใช้งานเก่าที่มีตำแหน่งอนุบาลขึ้นไปมีสิทธิ์ได้รับโฆษณา เว็บไซต์หรือกิจการของท่าน ของตัวเองบนแพลตฟอร์ม trafficpage.com ฟรีเตรียมลิงก์นะครับโฆษณาหรือรูปภาพขนาด นี่นะครับเขาบอกขนาดมาให้เราอนุบาลจะได้รับฟรี30 วิว100วิวมัธยม500วิวปริญญา10,000 1,000วิวศาสตราจารย์ 2,000 วิวนะครับ ผู้ใช้งานเก่าที่มีระดับปริญญาขึ้นไปจะเรียงคิวรับทอง1สลึงศาสตราจารย์2สลึงไม่ต้องลุ้นไม่ต้องแนะนำจำนวน59เท่านั้นจะประกาศรายชื่อในวันที่30ตุลาคม2536 63ชื่อที่อยู่ ต้องตรงกับที่สมัครและตรงกับในสลิปเท่านั้น สำหรับสมาชิกฟรี จะได้รับแพ็กเกจเนอร์เซอรี่ ละเวลารับแพ็กเกจเนอร์เซอรี่คืออะไรผมไม่เข้าใจตรงนี้ครับทุกคน จะได้รับแพ็กเกจเนอร์เซอรี่และเวลา รับแพ็กเกจเนอร์เซอรี่ เหมือนกับว่าสำหรับคนที่เปิดฟรีนะครับเขาน่าจะให้มีเวลาตั้งแต่27ถึง31ตุลาก็คือแพ็กเกจฟรีนะใครที่เป็นสมาชิกใหม่เลยคือทั้งเก่าทั้งใหม่ที่ยังไม่เคยลงทุนนะครับก็จะได้เป็นแพ็กเนอร์เซอรี่ฟรีนะดังนั้นก็คือ27 28 29 30 31ประมาณ4วันนะครับเปิดสายฟรีนะครับทุกคนก็รอเข้ามาใครที่เข้ามาสายฟรีก็จะได้รับกี่เดือนนะทุกคน1เดือนนะประมาณ1เดือนอ่ะเราทำได้1เดือนอ่ะสำหรับฟรีนะ เรื่องสายงานทางเราต้องขออภัยในความผิดพลาดท่านสามารถแนะนำ ได้ใหม่ได้ไม่จำกัดระยะเวลามีนักเรียนอนุบาลถึงศาสตราจารย์30คนรับทันที iPhone 12 จำนวน5รางวัล โอเคนะก็เหมือนกับเป็นกิจกรรมเดิมอ่ะทุกคนแผนรายได้รวมถึงเงื่อนไขการถอนเงินยังคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงหากมีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า โอเคทุกคน ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือผมจะสรุปสั้นๆเลยก็คือว่า1มันจะมีอยู่2กรณีกรณีที่1ก็คือคนที่ไม่ทำต่อแล้วก็คือจะถอนทุนก็คือถอนได้เลยนะครับถ้าเขาจะบินเขาจะมาให้ถอนทุนทำไมครับทุกคนจริงไหม ทีนี้การถอนทุนก็คือ ใช้เวลา3วันผมคิดให้เลยก็คือใช้เวลา3วันรวมในการตรวจสอบก็คือ2วันนะครับแล้วก็ ในการโอนเงินเข้าบัญชีตู้เซฟของเรานะครับก็24ชั่วโมงนะครับแล้วก็รวมเป็น3วันนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนนะ กรณีที่2ก็คือคุณเป็นสมาชิกเก่าและเคยลงทุนนะครับเขาก็จะให้แจ้งสลิปเข้าไปนะครับสลิปเดิมแจ้งเข้าไปแล้วทีนี้ก็ให้คุณเนี่ย ใช้สลิปเดิมตรงนั้นแหละไปแนบเดี๋ยวผมจะแนบให้ดูนะแล้วก็ในกรณีที่แบบ คุณมีเว็บไซต์หรือทำงานอื่นๆที่เกี่ยวกับงานออนไลน์หรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวอยากโปรโมทเว็บไซต์อยากโปรโมทสินค้าอยากโปรโมทบริการตัวเองก็นี่นะครับมันจะมีให้เราเนี่ยเตรียมรูปภาพเนี่ย900 60 คูณ 1440 พิกเซลเนี่ยก็คือเดี๋ยวเขาจะให้ส่งทางไหนเดี๋ยวผมจะติดต่อสอบถามให้ดูอีกทีนะครับ ทีนี้ ประถมนะครับ ประถมได้รับเงินเอ้ยไม่ใช่ประถมอนุบาลเนี่ยใครที่เป็นอนุบาลเก่าเนี่ยก็คือมีสิทธิ์ที่จะ ลงโฆษณากับเขาเนี่ยฟรีนะครับ30 วิวนะครับประถม 1,000 เอ้ยประถม 100 มัธยม 500 ปริญญา 1,000 ศาสตราจารย์ 2,000 นะครับ โอเคนะครับสำหรับผู้ใช้งานเก่าที่มีปริญญาขึ้นไปจะเรียงคิวรับทอง 1 สลึงศาสตราจารย์ 2 สลึงนะครับ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องแนะนำก็คือ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกเก่าที่เป็นปริญญาหรือศาสตราจารย์เนี่ย มัน ถามว่ามันคุ้มไหมผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็คือมันเหมือน เอาง่ายๆเลยคือหนึ่งเราก็ เราชอบแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้น ถ้าเราไม่ชอบเราก็คือถอนทุน แต่ถ้าเราคิดว่าเราอาจจะอยากเสี่ยงดูอย่างน้อยๆเราก็มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งใช่ไหมครับในการที่เราทำคลิกโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเสี่ยงดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาทำเลย นะครับ 808 001 โอเคนะครับ เมื่อเรานะครับจะทำการแนบสลิปนะ ผมได้ทำการสอบถามไปตรงนี้นะครับ ไปที่บัญชีของฉันแล้วก็ติดต่อ อธิการบดีโอ้ตลกมากเลยว่ะทุกคน นะครับ ผมก็ติดต่อไปเมื่อประมาณเกือบ30 นาทีที่แล้วแหละ นะครับเขาตอบมาว่านะครับ กรณีโอเค ผมจะอ่านก่อน สวัสดีครับ ผม เอาใหม่นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมผมเป็นคนเขียนเองแล้วก็อ่านเองงงมากเลย ตัวเก่าผมใช้เงินในตู้เซฟรวมกับเงินลงทุนเป็น 10,000 บาท ยอดโอน 9,300 บาท ผมแนบสลิปเติม ผมแนบสลิปเดิม 9,000 อีก 700 ต้องโอนเพิ่มหรือยังไงครับ เขาบอกว่ากรณีลูกค้ากรณีนี้ลูกค้าต้องโอนเพิ่มนะครับ เพราะจะอ้างอิงจากสลิป โอเคสำหรับใครที่ใช้เงินตู้เซฟโอนเงินไปนะครับ ก็ต้อง ใช้การโอนเพิ่มเพื่อที่จะให้มันครบนะครับ เพราะว่าเขาจะอ้างอิงสลิป ดังนั้นนะครับ ใครที่ใช้สลิปเดิม ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใครที่ใช้สลิปแบบโอนเต็มนะครับ จะไม่มีปัญหาอะไรส่วนใครที่แบบ กรณีที่แบบ โอนส่วนต่างไปในการที่จะเติมเงินนะครับ ก็คือต้องโอนเต็มนะครับ ทีนี้มาดูในการฝากเงินนะครับ ฝากเงินตรงนี้ ผมก็จะทำการฝากเงินนะครับ กรณีอันนี้คือกรณีที่แบบเรา เขาเรียกอะไรอ่ะ กรณีที่แบบเราเดี๋ยวผมขอเอาหน้าจอมือถือเข้าก่อนนะครับโอเค กรณีนี้นะครับสำหรับคนที่แบบใช้การเติมเงินเดิมที่เป็นแพ็กเกจ ก็คือเหมือนกับว่าโอนเต็มที่ไม่ใช่ส่วนต่างนะครับทุกคน ก็แนบสลิปไปได้เลยแนบสลิปเก่านั่นแหละครับแนบสลิปเก่าเลยแล้วก็ชื่อในสลิปต้องตรงกับชื่อในระบบนะครับถ้าไม่ตรงเขาก็จะไม่อนุมัตินะครับทุกคน โอเคผมก็จะทำการฝากเงินนะครับ ทำการฝากเงิน คือต้องฝากเงินตามจำนวนเงินนะครับตามจำนวนที่เป็นบนสลิปนะครับผมก็สมมติว่า 10,000 ก็ พิมพ์คำว่า 10,000 ตรงนี้นะครับหรือถ้าเป็น 5,000 ก็พิมพ์คำว่า 5,000 ตรงนี้หรือ 20,000 ก็พิมพ์ 20,000 ส่วนตัวผมนะครับจะเป็น 9,300 เดี๋ยวผมจะโอนเพิ่มอีก700นะครับเพื่อที่จะให้ครบ 10,000 นะครับ โอเค confirm ได้เลย นี่นะครับก็คลิกคำว่า Pay Now ได้เลยนะครับ Pay Now ได้เลยนะครับ ปึ๊บ โอ้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยทุกคนเขาน่าจะแบบยังแก้ไม่เสร็จนะแต่ว่าเขาคิดว่าสมาชิกกดดันเขาเกินไปนะครับเขาก็เลยแบบต้องมาเปิดก่อนแล้วก็น่าจะแก้ไปตามหลังนะครับนี่นะครับ ชื่อนามสกุล ต้นทาง อ๋ออันนี้ก็คือจะไม่ให้กรอกเลข transaction แล้วนะจะเป็นการให้เรากรอกเลขรายละเอียดนะครับ เขาบอกว่าสมาชิกเดิมแนบสลิปใส่ยอดเงินเต็ม แล้วแจ้งได้เลย สมาชิกใหม่กรุณาโอนเศษสตังค์เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ แพ็กเกจหน้าเว็บสำหรับสมาชิกเดิมใหม่ แพ็กเกจหน้าเว็บสำหรับสมาชิกเดิมและใหม่ที่แจ้ง ภายใน30อ๋อก็คือสมมติว่า ถ้าเป็นสมาชิกเก่าเนี่ยเขาให้แจ้งไม่เกินวันที่30นะทุกคนนะใครแจ้งเกินนี้ก็คือน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ โอเคก็ให้เรากรอกชื่อนามสกุลของเรารายการแจ้งฝากของสมาชิกเดิม และใหม่จะดำเนินการใน72ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับผมก็คือเหมือนกับว่า เขาต้องไปไล่เช็คอีกทีนะครับผมก็ต้อง ยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับ กรอกชื่อของเรานะครับชื่อในสลิปนะครับผมถ้า ไม่ตรงนะครับเขาจะไม่ดำเนินการให้นะครับยอดเงินฝากของเราก็คือ 9,300 บาทนะครับ แล้วก็เวลาโอนเวลาโอนก็ไปดูในสลิปสิครับทุกคน สลิปของเราอยู่ไหนครับอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้อันนี้ดีกว่า เวลา 15:03 น.นะครับ 15:03 น. 15:03 น. จุด แล้วก็ เวลานะครับเอ้ยวันที่นะครับวันที่เท่าไหร่วะทุกคน22 ตุลา 2563 22 ตุลา 2563เลขบัญชีต้นทางจะเป็นเลขบัญชีของเรานะครับจะเป็นเลขบัญชีที่เราโอนเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราแนบสลิปนะครับแนบสลิปกดตรงนี้ แล้วก็แนบสลิปปกติของเรานะครับ กด play now เอ้ย play now ได้เลยนะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นว่า username ของเรานะครับก็คือผมเคยเน้นย้ำเน้นแล้วครับว่าการบันทึกช่วยจำนะครับให้กรอกเป็น username ของเรานะครับเพื่อที่จะได้ตรงกันนะครับ play now ได้เลย ทีนี้ผมจะโอนเพิ่มนะครับใครที่ทำเหมือนผมนะครับก็ต้องโอนเพิ่มนะครับเพราะว่า1มันไม่สามารถแจ้งเกินได้ครับทุกคนสมมติว่าโอนไป 9,300 จะไปแจ้ง 10,000 ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน คิดตามยอดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการโอนเพิ่มนะครับ กดคำว่าฝากเงินนะครับทำรายการฝากนะครับ แล้วก็กดคำว่าฝากเงินนะครับ 9,300 ผมโอนเพิ่ม700นะครับ700 บาทนะครับก็กด confirm ครับแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็คลิกคำว่า Pay Now ได้เลยนะครับ พอคลิกคำว่า Pay Now เสร็จปุ๊บให้เรากดคัดลอกนะครับ กดคัดลอกเสร็จปุ๊บ ก็ทำการโอนเงินนะครับ700 บาทนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นสมาชิกใหม่นะครับการโอนเงินเข้าใหม่ต้องเป็นเศษสตางค์ด้วยนะครับเศษสตางค์เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ โอเคผมจะเข้าธนาคารนะครับ แล้วก็เลือกเป็นโอนเงินนะครับ700 บาทเนาะทุกคนเนาะโอ้ยเงินผมไม่พอแล้วอ่ะทุกคนทำไงดีวะ เลขบัญชีผู้รับ นี่นะครับ ก็700 บาทนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ดีทุกคนวันที่28นะ.28แล้วกัน โอเค แล้วก็ให้เราใส่บันทึกช่วยจำนะครับ เพิ่ม ทุน เพิ่มเงินก็ได้ครับ ID ดารา KTON แล้วก็ TAFFICE Traffic PAID แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเอายังไงก็ได้ให้มันมีบันทึกช่วยจำที่เกี่ยวกับตัวเราอะครับทุกคน แล้วก็กดเสร็จสิ้น กดคำว่าตรวจสอบ ถูกต้องนะครับ นางกมลพรค้าทวี โอเค ยืนยันครับ โอเค เราทำการแนบสลิปนะครับ720 700.28 เวลา 14:54 น.นะครับ 14:54 นะครับ ก็กรอกชื่อเราครับ ชื่อเรานะครับ ยอดเงินของเราที่โอนไปนะครับ ก็คือ 700.28 นะครับ เฮ้ย ถูกไหมทุกคน ถูกเนาะ เมื่อกี้เวลาเท่าไหร่ทุกคน 14:54 นะครับ 14.54 นะครับ นวันที่ 28 นะครับ 28/10 นะครับ ทับ 2563 นะครับ เลขต้นทางของเราก็จะเป็น 42 นะครับ ก็ให้เราแนบสลิปนะครับ แนบสลิปที่เราโอนเมื่อกี้นะครับ ชึบชึบชึบ นี่นะครับ มันก็ขึ้นแบบนี้ ก็ให้เรานะครับ Pay now ได้เลยครับปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็รอนะครับ ไม่รู้ว่ารอไปนานประมาณไหนนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ ทั้งคนเก่านะครับ คนใหม่นะครับ ก็ระยะเวลาในการทำการที่เขาจะตรวจสอบมันก็เป็นเวลาเท่ากัน ก็ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นรวมยอดฝากตอนนี้เป็น 10,000 พอดีนะ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้น deposit เอ้ย มันยังไม่ขึ้นแบบ มันยังไม่ขึ้นเงินให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นมามันจะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือเรา deposit ไปแล้วเนี่ย ก็คือ 10,000 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทุกคน โอเค ถ้ามันเข้ามายังไง โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตรงนี้รายการฝากเงินนะครับ ประวัติการฝากเงินตรงนี้นะครับ ประวัติการฝากเงิน มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ทุกคน มันก็จะขึ้น pending อยู่นะครับ กดได้ไหม กดไม่ได้นะครับ ทุกคน กดไม่ได้ โอเคนะครับ ถ้ามันเข้ามายังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้ติดต่อตรงนี้ครับ ติดต่อบริการ ติดต่ออธิการบดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เขาก็ตอบไวอยู่นะตรงนี้นะครับ ทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำการรอก่อน ถ้ามันเข้ามายังไงเดี๋ยวผมจะ stop รอก่อนนะครับ ถ้ามันเข้ามายังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ